ตัวละครหลัก เด็กชายนาที ตัวแทนจิต มีความโกรธประทุจากเหตุการณ์ที่ถูกรังแก โทสะ ตัวละครแต่งชุดดำ ตาแดง มือถือไฟ ปั่นหัวและยุให้จิตโกรธ แค้น สติ ตัวละครสว่าง สวมชุดขาวหรือจีวรคลุมบาง มีแสงเรืองรอบกาย พูดน้อยแต่มีพลัง แม่ ผู้ให้คำเตือนในโลกจริง เพื่อน ผู้เป็นเหตุให้เกิดการทะเลาะ นาทีถูกเพื่อนล้อปมด้อยอย่างแรง โกรธจัด เดินกลับบ้านด้วยน้ำตาและความเจ็บปวด โทสะปรากฏตัวเป็นปีศาจไฟ ชวนให้แก้แค้น ให้ตะโกนกลับ หรือทุบของ จิตของนาทีหวั่นไหวกำลังจะทำตาม แสงเรืองปรากฏกลางใจ สติเดินเข้ามาเงียบๆ ไม่พูดมาก แค่มองตาโทสะ แล้วกล่าวเบาๆว่า
การแก้แค้นไม่ดับไฟ แต่เติมเชื้อไฟให้ลุกแรงขึ้น
สติเข้ามายืนข้างเด็กชายนาที กระซิบว่า
แค่รู้ว่าโกรธ ใจก็เริ่มเย็นลงแล้ว
นาทีตัดสินใจไม่ตอบโต้เพื่อน แต่กลับพูดเบาๆว่า ไม่เป็นไร เข้าใจแล้ว เพื่อนอึ้ง ความโกรธจบลงโดยไม่มีสงคราม ข้อคิด โทสะจะยิ่งใหญ่เมื่อไร้สติ แต่เมื่อสติปรากฏ โทสะก็หายไปเหมือนไฟที่ไม่มีเชื้อ